With every star, we are born again. Open your heart and in your head. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall. Staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more.
วิ่งนะครับของเราทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็คงจะเป็น ศีลออกพรรษานะครับเนาะออกพรรษาวันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็ผมได้ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายไปแล้วนะครับก็ หลังจากเราเลิกจากวัดไปแล้วก็คงจะ มาทำ พัฒนาวัดนะครับพัฒนาวัดเกี่ยวกับ ทำความสะอาดนะครับเนาะวิ่งก็เอา ไปกวาดนะครับสำหรับคนหนุ่มก็เอาเครื่องตัดหญ้ามานะครับเนาะ ตั้งผู้นำก็จะได้เตรียม พวกน้ำมันนะครับไว้
เออ ใครจะบูชาข้าวต้มขนมก็ที่วัดโอเคเอาเลยเอาตามสบาย
ตอน60 ปีผมยังจำได้
หนึ่งเหรอ
ขนาดคือปีเป็นขนาดเปิดมาตอนที่60 ปีผมยังจำได้
ผู้หญิงแต่นั่นประมาณงานปุ๊บของนี่นะ
เหมือนได้ออกบ้านกัน
นี่ไง
นานๆได้ออกไปแอว
ไอ้หัวลูกบาไอ้ไปนั่งซุ้มเจ้า
เนอะไม่ที่บวชเนี่ยแล้วก็ที่เดียวแม่ที่บวช
ฮะ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็ มานับกันเลยหนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สามโอเค ขอไข่แล้วนี่ของพระราชทานระดับนายอำเภอท่านผู้ว่าจะมานั่งตรงนี้ เนี่ยเวลามีสวดอภิธรรม
แค่เห็นก็บุญตาแล้วขอถ่ายหน่อย
ใช่เป็นบุญตาจริงนะเข็ม เข็มเห็นไหมอันนั้นเป็นตู้แสดงพระธรรมเห็นไหมตู้พระธรรม
เอาไหวไหม
ถ้ามันสูงมันจะเหมือนเราบินโดรนตามตัวก้น ก็ให้มันสูงกว่านั้นอีกก็ได้ไม่ต้องเอาชิดหน้าขนาดนั้นหรอก
ไหน
ให้มันสูงเลยลูก
ปอนยาจะชิเท้า
นี่เขาเรียกว่าไส้เดือนตากแดด
ไส้เดือนยักษ์
น้ำป่านเดี๋ยว
เอาเห็นว่ามันสูงกว่านั้นก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเลโก้
ไม่ให้มันถึงว่า
เอาคานขึ้นด้วย
ไม่เห็นเราไหม
ใกล้ดิให้มันสูงไว้
ได้ยินเสียงหัวใจไหม ฟัง
ปวดขา
ตุบตุบ เหนื่อย เหนื่อย แต่ตอนลงเดี๋ยวเจอ อันนี้ตอนขึ้นนะ ทุกคน
นิดเดียวก่อน
อันนี้พ่อน่าจะ เปิดฟุตเทจดูแน่นอน ถ้าพ่อฟังอยู่ พ่อกระจอกมาก เหนื่อยว่ะ แต่โอเค สูงมากเลยพ่อแข็งแรงไหม
เราขึ้นไปโน่น
มานี่
เราก็จะไป วัดเทพนิมิตรนะที่ยังสร้างไม่เสร็จไม่อยู่ในช่วง ฮะ
แต่แล้วอันนี้เป็นพญานาคหลวงปู่ทวดใช่ไหมคะ
ฮะ
窗外的雨，它滴滴答答打在窗口，像我思绪，反复的把你想念叫。